ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ เราก็จะพาทุกท่านไปชมวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของงานกฐิน และกิจกรรมจิตอาสาของโรงเรียนเราค่ะ คือการปักธงกฐิน โดยพวกเราก็จะไปช่วยกันทำความสะอาดวัดเกาะเสียก่อน พอทำความสะอาดวัดเสร็จแล้ว พวกหลวงพี่ก็จะนำต้นกล้วยมาผูกตามเสา และพวกเราก็จะพากันไปปักธงกฐิน ซึ่งสนุกมากๆค่ะ พวกเรามีความสุขที่ได้ช่วยงานชุมชนค่ะ
หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนเราจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนั้นถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนั้นถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ ฉันคือคน ที่ทนฟันฝ่ากำลังศรัทธาคือสิ่งที่ได้มาเท่านั้น เหมือนกันทุกที่ เพียงใจที่มีให้มันโอนเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนั้นถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว ค แน่แน่วเท่านั้นผู้ชนะ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงตั้งใจ ที่ทำลงไปและถูกแล้ว อย่าฟังใคร อย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราได้อยู่กันที่วัดเชิงเลนแล้วนะคะ
วัดเชิงเลนกำลังจัดเตรียมงานกฐินนะคะ
จากโรงเรียนวัดเชิงเลนนะคะ ที่มีจิตอาสามาช่วยกันเตรียมงานกฐินค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปเชิญชมกันได้เลยนะคะ
สองเริ่ม
ขอโทษนะคะ ตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่เหรอคะ
กำลังช่วยงานกฐินอยู่ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาช่วยงานนี้ค่ะ
รู้สึกสนุกสนานมากเลยค่ะ ที่ได้เป็นจิตอาสาในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอโทษนะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กชายนันทวันนะครับ
อยู่อยู่ชั้นปอะไรคะ
ป หก ครับ
ช่วยสาธิตวิธีการทำให้หน่อยได้ไหมคะ
เสร็จแล้วก็เอามาเสียบใส่ต้นกล้วยนะครับ ก็แค่นี้แหละครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาปักต้นกล้วยในครั้งนี้ค่ะ
รู้สึกอิ่มบุญอิ่มใจมากครับในที่ที่ได้มาช่วยหลวงพ่อ
ขอบคุณนะคะ
เด็กสัมภาษณ์หลายคนแล้ววันนี้ครูเจ้าของโครงการก็มาสัมภาษณ์เองบ้าง เนื่องจากว่าวันนี้เรามาสัมภาษณ์เณรโดยตรงเลย ก็เลยให้นักเรียนผู้หญิงสัมภาษณ์ไม่ได้ ครับ นมัสการเณรครับ ชื่ออะไรครับเณร
สามเณรจันตาครับ
อะไรนะครับ
สามเณรจันตาครับ
ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นไหนครับเณร
ป หก ครับ
เณรอยู่ชั้นป หก ตอนนี้เณรมาทำอะไรครับเนี่ยวันนี้
ปักธงครับ
ปักธง
ครับ
รู้สึกยังไงที่ได้มาปักธงรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกภูมิใจครับแล้วได้ช่วยงานหลวงพ่อครับ
ช่วยงานหลวงพ่อ อันนี้ทำทำตั้งแต่กี่โมงแล้วครับ
มาทำบ่ายๆครับ
มาทำตอนบ่ายๆต้นกล้วยอะไรครับเนี่ย
กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้าเสร็จแล้วเนนจะเอาไปฉันไหมครับ
ไม่ครับให้โยมครับ
โอ้โหให้โยมเนนใจดีมากอ่าขอบน้ำมันตะเกาะสาธุสาธุเนนนะครับครับ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กชายเปาครับ
อยู่อยู่ชั้นปอะไร
อยู่ อยู่ชั้นป สามครับ
ตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่คะ
ปักธงครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาปักธงในครั้งนี้ค่ะ
รู้สึกดีใจครับ อิ่มบุญอิ่มใจ อิ่มอิ่มอุ่นอิ่มใจ
ขอบคุณค่ะ
ผมเป็นตัวแทนครูเพราะฉะนั้นวันนี้ คนนี้น่ารักมากสุดในโรงเรียนเป็นเด็กพิเศษของโรงเรียนวัดเชิงเลนชื่ออะไรเดี๋ยวจะให้เขาแนะนำตัวนะครับวันนี้อุตส่าห์มาช่วยงาน ไม่ได้ขอมาเองโดยเฉพาะเลยสวัสดีจ้า ชื่ออะไรชื่ออะไรจ้า
คำดอนครับ
ชื่อเด็กชายมิบดอนนามสกุลอะไรจ้า
สายคำมา
อยู่ชั้นปไหนจ้า
ปสาม
อ้าวแล้ววันนี้มาทำอะไรวันนี้มาทำอะไรบอกครูซิปักอะไรนะ
ปากกระถิน
ปักธงกฐินอันนี้เขาเรียกต้นอะไรจ้า
ต้นกล้วย
ต้นกล้วยสนุกไหมสนุกไหม
สนุกครับ
สนุก รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงที่ได้มาทำงานครั้งนี้
ก็ดีอยู่ครับ
ดียังไงจ๊ะ
ก็ดีที่ว่ามาช่วยเขาครับ
โอ้เอาตบมือให้หน่อยตบมือเยี่ยมเยี่ยม
สวัสดีค่ะ
คุณนางกำลังทำอะไรอยู่คะ
ค่ะคือว่าวันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะเขาจะมีงานบุญนะคะเขาเรียกว่าบุญกฐินนะคะที่วัดเชิงเลนเราจะทำเป็นประจำทุกปีซึ่งบุญกฐินเขาก็จะทำให้เสร็จภายในหนึ่งเดือนหลังจากออกพรรษานะคะ ฉะนั้นวัดเชิงเลนเนี่ยก็จะระดมชาวบ้านเข้ามาช่วยกันปักธงและก็ แขวนธงค่ะเพราะว่าประเพณีของไทยเนี่ยเวลาเรามีงานบุญที่วัดเนี่ย จะต้องให้ชาวบ้านเนี่ยมาช่วยมารวมตัวกันนะคะมันบ่งบอกถึงความสามัคคีในชุมชนด้วย
แล้วคุณนางรู้สึกยังไงบ้างอะคะ
ก็ดีใจค่ะมันเหมือนกับว่า เราไม่ค่อยได้ไปทำบุญใช่ไหมคะถ้าครั้งหนึ่งในชีวิตเรามีโอกาสเราก็ต้องทำ เขาเรียกว่าทำความดีนะคะ อย่างคุณนางเป็นพุทธ คุณนางก็ต้องมาที่วัด วันนี้อ่ะไม่ว่าเด็กพุทธหรือเด็กอิสลามเขาก็มาช่วยกัน นะคะ
ขอบคุณค่ะ
หลังจากเสร็จงานปักธงกฐิน รอบๆวัดแล้วก็จะมี การนำธงชาติและธงธงธรรมจักรไปประดับให้ดูสวยงาม รอบๆงานค่ะ สำหรับนักเรียนพุทธนะคะ ก็จะขึ้นไปบนศาลาช่วยกันทำความสะอาด ขนต้นอ้อยไปผูกและไปช่วยกันผูกสายสิญจน์และประดับธงสามเหลี่ยมค่ะ ซึ่งทางวัดเชิงเลนหวงแหนและอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามสืบเนื่องต่อๆมากันทุกปีค่ะ
ยังมีวัยรุ่นวัยวันที่ร่าเริง ยังมีเสียงเพลงแห่งความบันเทิงและมีเวลาเหลือพอให้ภาคเพียร ให้ภาคเพียร เป็นตำนานเรื่องราวสายลมแสงแดดขุนเขา นาลุ่มน้ำของความเป็นไทย ไปอย่างที่เราไป เป็นอย่างที่เราเป็น ไม่เลยไม่เคยยกเว้น ไม่ลองย่อมไม่รู้สึกเป็นส่วนลึกของความในใจ ถ้าให้เธอสอนเธอจะสอนได้ไหมถ้าให้เธอคิดเธอจะคิดอะไรถ้าให้เธอทำแล้วเธอจะทำอะไร ทำไปเลย ด้วยใจรักและตั้งใจ มั่นใจแม้นานแสนนาน เธอคืออนาคตตาการผู้สืบสานสร้างสังคมไทยเป็นส่วนหนึ่งของความในใจ ให้เธอสอนเธอจะสอนได้ไหม ให้เธอคิดเธอจะคิดอะไร ให้เธอทำเธอจะทำอะไรเป็นส่วนลึกของความในใจ เปิดประตูประตูบานไหนให้เธอคิดเธอคิดอะไร ให้เธอทำเธอจะทำอะไรเป็นส่วนลึกของความในใจ ให้เธอทำเธอจะทำได้ไหมเพื่อเมืองไทย ใจ เพื่อเมืองไทยจะทำคืนวันที่พัดผ่าน เป็นตำนานเรื่องราวสายลมแสงแดดขุนเขา นาลุ่มน้ำของความเป็นไทย ไปอย่างที่เราไป เป็นอย่างที่เราเป็น ไม่เลยไม่เคยยกเว้น ไม่ลองยอมไม่รู้ เป็นส่วนลึกของความในใจ ให้เธอสอนเธอจะสอนได้ไหมให้เธอคิดเธอจะคิดอะไร ให้เธอทำแล้วเธอจะทำอะไร ด้วยใจรักและตั้งใจ มั่นใจแม้นานแสนนานเธอคืออนาคตตาการผู้สืบสานสร้างสังคมไทยเป็นส่วนหนึ่งของความในใจ ให้เธอสอนเธอจะสอนได้ไหม ให้เธอคิดเธอจะ คิดอะไร ให้เธอทำเธอจะทำอะไร เป็นส่วนลึกของความในใจ เปิดประตูประตูบานนั้น ให้เธอคิดเธอคิดอะไร ให้เธอทำเธอจะทำอะไร เป็นส่วนลึกของความในใจ ให้เธอทำเธอจะทำได้ไหม เพื่อเมืองไทยด้วยใจและใจ เพื่อเมืองไทยเธอจะทำอะไร เอาเพื่อเมืองไทยด้วยใจและใจ เพื่อเมืองไทยเธอจะทำอะไร